นี่นะทุกคน วันนี้ เราจะผัดเห็ดกันอีกแล้ว นี่นะ นี่ โอ้ยกำลังสวยเลยทุกคน เดี๋ยว ขออนุญาตก่อนนะ ขออนุญาตแคะค่ะ นี่นะ ที่เราพาลูกเรามาเดินลูกเราเดินไปไหนไม่รู้ นี่ทุกคน พาลูกเดินนะแล้วมันก็มาเจอเห็ดนะทุกคนเดี๋ยวเก็บก่อนนะ เราก็ทิ้งลูกเราเลยนะ ถ้าเจอเมื่อวานนี้กำลังดีเลยนะเนี่ย ได้ผัดเห็ดอีกแล้วทุกคนเอ๋ย ก็ นี่นะ กล้องก็ถือไม่ถนัดหรอก มันก็อาจจะแบบภาพไม่สวยนะเพราะว่า เรารีบนะทุกคนเพราะว่าลูกเรา ก็มา ก็ได้เห็ดตลอดก็เพราะว่าพาไอ้พวกนี้เดินนี่แหละแล้วก็มาเจอเห็ดนะ เขาเดินเล่นทุกเช้านะทุกเย็น ตอนเช้าตอนเย็นแล้วก็เนี่ย เจอนะทุกคน โอ้ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปเก็บเห็ดก่อนนะทุกคน